By
ดีเจอ้อมค่ะ
จากวันนั้นที่เธอได้ไปจากฉัน ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน ตอนนี้เธอเป็นอย่างไร เธอจากไปไม่ลาสักคำ อยากแค่ขอสบตาเธออีกครั้ง ที่เธอไป ฉันยอมรับและเข้าใจ ไม่ว่าอะไรเธอเลย ยังรักเธอรู้ใช่ไหม ใจฉันยังคิดถึงเหมือนเคย ไม่มีใครแทนที่เธอได้ เลย ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายไปเหมือนเดิมไม่เคยจางหายแม้นานเท่าไรฉันรอเธอได้เสมอ ยังคงยิ้มให้ความทรงจำทุกชิ้น รูปเราเธอเก็บไว้ไหม เพราะฉันไม่เคยโยนทิ้ง สิ่งดีๆไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า เธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากขอ กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่าให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิม ฟ้าและท้องทะเลต้องห่างกัน เหมือนที่เราทั้งสองต้องจากกันฉัน เข้าใจ แม้ว่าจะไม่หวนคืนกลับมา ขอแค่เธอไม่ลืมช่วงเวลาที่ มีความหมาย
EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีคุณกวางค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำไมอีฉันเสียงบี้อย่างเงี้ย อีฉันทำไมเสียงดูแบบห้อยเหี่ยวอย่างเงี้ยอ้าวนึกออกลืมซื้อลอตเตอรี่ว่ะ
อือฮึ
เพราะมัวแต่หมกมุ่นกับอะไรคะคุณผู้ฟัง
<chuckles> ภาษี
วันสิ้นปีภาษีกินหัวกันไปหมดแล้วค่ะอ้อมเชื่อว่าวันนี้คุณผู้ฟังหลายคนนะคะ
อืม
เราจะทำบุญที่ไหน <laughs> เราจะซื้อกองทุนอะไร เราจะต้องคำนวณภาษียังไง <coughs> ถูกปะ
ใช่ครับ
เพราะอะไรทั้งปีไม่ทำไมไม่ทำบางคนเขาก็ทำนะเขาคำนวณไปเรื่อยๆบางคนที่เขาใช้แอปเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแล้วก็คำนวณได้
ใช่ๆ อืม
แล้วก็บางคนก็คำนวณได้ง่ายเลย เพราะว่ามันแบบ
อืม
เขาเรียกอะไรอ่ะมันก็เข้าไปแบบ40/1 /2มันก็จะอยู่ประมาณนี้
อืม ใช่ๆ เขาก็คำนวณอัตโนมัติให้
แต่ไอ้พวกทับประหลาดอ่ะ
อืม
คำนวณไม่ค่อยถูกเลย ทุกวันนี้ยังไม่รู้เลย กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอ่ะ ไปกรอกไว้ตรงไหนเอาจริงแล้วอ้อมกับเรื่องกรอกแอปคุณผู้ฟังโอ้โหโคตรห่างชั้นเลย ต้องใช้คำนี้เลยทีเดียวแต่ อะไรบางอย่างเดี๋ยวนี้มันก็ง่ายขึ้นจริงๆนะมันลองไปเข้าแอปiTax นะคะแล้วก็ใส่เข้าไปแต่ก็ต้องตรวจดูว่าหมวดหมู่ของเราเนี่ย
อืม
อยู่ตรงไหนด้วยนะคะเพราะว่า
ถูกต้องหรือเปล่าอืม
บางประเภทของเงินพี่กวงฝากรับหน่อยค่ะแล้วยิงใส่ไปเลย บางประเภทของเงินเนี่ยมันไม่สามารถ คำนวณด้วยเงินบางประเภทได้จริงๆอะไรแบบนี้มันก็ต้อง เฝ้าระวังกันนิดนึงนะคะแต่ที่สำคัญก็อยู่ที่ว่าคุณจะเสียเพิ่มหรือว่าคุณจะได้คืนมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ฟังก็ขอให้ทุกคนโชคดีเขามีคำนวณให้ด้วยนะบอกว่าคุณเหลือเวลาจัดการภาษีอีก1ชั่วโมง50นาที นึกว่าลุ้นอะไร
เขาแนะนำหรือขู่ครับ
มันเป็นตัวเลขถอยหลังเลย
อะฮะ
คือนี่เห็นตั้งแต่เมื่อคืนคือแบบว่าเฮ้ยคือแบบคุณเหลือเวลาอีก6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงอะไรแบบนี้คือแบบ เฮ้ยสนุกจังเลยมันช่าง Amazing เหลือเกินไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ไง ก็ดีนะคะมันก็เป็นตัวช่วยและทำให้หลายๆคนได้รู้สึกว่าจะตัดสินใจอะไรยังไงเพราะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าหลายๆคนก็จะไปซื้อ RMF SSF อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วถามว่าบางทีซื้อเกือบไม่ทันเอาเพราะอะไรคะแบงก์กำลังจะปิดค่ะ 3:30ค่ะแบงก์ปิดใช่ไหมคะพี่กวงแต่เดี๋ยวนี้มันมีก็ซื้อผ่านออนไลน์ได้
ใช่ครับ ใช่ๆซื้อผ่านแอป
บางทีมันก็ซื้อผ่านแอปผ่านออนไลน์ได้แต่สำหรับปีนี้เตือนคุณผู้ฟังไว้นิดนึงนะคะเขาบอกเอาไว้แล้วเหมือนกัน คือถ้าเราเช็คข้อความดีๆเขาจะบอกเลยว่า คนที่ลงทุนผ่านไอ้พวก RMF SSF อะยังไงอย่าลืมลงทะเบียนด้วยนะคะต้องลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้ปี 65 ผ่านเว็บไซต์คุณซื้อธนาคารไหนคุณลงของธนาคารนั้นไม่งั้นของปีนี้อาจจะโมฆะหรือเปล่า
จะไม่ทันใช่ไหมอืมๆ
มันต้องลงเด้ออันนี้เตือนไว้ก่อนซื้อเสร็จ ทำไมฉันไม่ได้ใช้อ่ะ
อืม
ไม่ได้ลงทะเบียนคุณผู้ฟังอันนี้จริงๆนะมันก็ต้องลงอ่ะ
ถูกๆ
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นประจำปีที่คนที่ไม่ค่อยได้วางแผนต้องตาเหลือกกันวันนี้ส่วนเพลงที่อ้อมไล่เปิดคุณผู้ฟังวันนี้เนี่ยถ้าอ้อมจะถามว่าคุณจำได้ไหมปีนี้ปี 2565ถ้าเราถามว่าคุณจำได้ไหมช่วงเอางี้พี่กวงจำได้หรือเปล่าเธออยู่กับเพลงคุณผู้ฟังก็อยู่กับอ้อมมา
5ครับ
จันอังเอ้ยไม่ใช่เดือนมกรากุมภาคุณคิดว่าคุณได้ยินเพลงไหนบ่อยสุด
โอ้โฮจำไม่ได้อะ
อ่ะ ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เดือนมกรากุมภาคุณคิดว่าคุณได้ยินเพลงไหนบ่อยสุดๆถ้าให้เราย้อนกลับไปเราก็ต้องกลับไปที่ความทรงจำของเราว่าเอ๊ะ
อือฮึ
ช่วงนั้นมันมีอะไรนะถูกป่ะซึ่งมกรากุมภาเราชีวิตเรายังงงๆอยู่เลยเพราะอะไรเรายังอยู่บ้านอยู่ป่ะ ไม่ค่อยได้ออกไปไหนป่ะพี่กวางคุณผู้ฟัง
อาใช่ๆ
เรายังกึ่งๆล็อกดาวน์กันอยู่เลยอ่ะใช่ไหม
ใช่ๆยังมี work from home กันอยู่อะไรอยู่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นการพูดคุยของเรามันก็จะแบบประมาณหนึ่งทำงานจากตรงนั้นทำงานจากตรงนี้มันก็จะแบบความทรงจำมันก็จะมีบางทีเป็นห้องสี่เหลี่ยม
อือฮึ
ใช่ป่ะแล้วก็แบบกินอาหารไรเดอร์ส่ง
อาอะไรอย่างงั้น
ออกไปไหนไม่ค่อยได้เพลงเลยมึนๆหน่อยอ้อมก็เลยเนี่ยอ้อมลองเปิดให้คุณผู้ฟังฟังที่คุณผู้ฟังได้ยินเมื่อสักครู่นะคะถ้าเราเจอกันอีกเนี่ยมันจะเริ่มมาประมาณสักเดือน2
อืม
I just wanna เป็นแฟน you ได้บ่เนี่ยก็จะมาช่วงเดือน1จะได้ยินเยอะๆขึ้นเอาปากกามาวงนี่ที่1เลยละมั้ง
อือฮึ
เธอชอบฉันเธอไหนใช่ไหม
ใช่ครับ
น้องเบลใช่ไหม
อืม
มาแรงมากแล้วท้องฟ้าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราได้ยินถูกป่ะ
ใช่ครับ
บ่อยๆบ่อยๆรวมมาถึงตกหลุมรักรอบที่ร้าน
อือฮึ
แล้วเป็นได้ทุกอย่าง
อืม
เนี่ยช่วง2เดือนนั้นนะพี่ขวบคุณผู้ฟังพอจะนึกออกหรือยังอ่ะแล้ววันนี้อ้อมคิดว่าเราจะมานั่งลองดูคุณผู้ฟังจำเพลงตอนเดือนไหนได้บางคนอาจจะจำได้จากอะไรโมเมนต์ที่เกิดขึ้นกับเรา
อืมๆ
บางทีเราไม่ได้จำตัวเพลงเป็นเพลงหรอก
ใช่ๆๆอืม
แต่เราจำโมเมนต์
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม Peppermint Field Mask Drop ใส่แมสไม่อึดอัด แค่ drop ก็หอมสดชื่น ไทยประกันชีวิต นิสสันอัลเมร่าใหม่ เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ และ RMF SSF BBLAM ทะยานกับโอกาสที่จะมา
พุทธพุทโธพุธหน้าเจอกันกับคุณผู้ฟังเติ้ลหอมและก็เผือกนะคะ เรียกได้ว่าใครที่พลาดสายต่อเนื่องของเราไปย้อนหลังไปฟังกันได้เลยนะคะ ทุกวันพุธเราจะเจอกันแบบนี้สำหรับชาวพุทธเรียนกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม Peppermint Field Mask Drop ใส่แมสไม่อึดอัดแค่ drop ก็หอมสดชื่นไทยประกันชีวิต Health Fit ดีดีจ่ายหมื่นได้ล้านจากไทยประกันชีวิตโทร 1124 นิสสันอเมร่าใหม่เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเทอร์โบ RMF SSF BBLAM ทะยาน กับโอกาสที่จะมาค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เพลงท้องฟ้าเนี่ยบ่อยจริงๆค่ะ <laughs> หนูเปิดไปชั่วโมงไหนก็คือเพลงนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นท้องฟ้ามันสวยด้วยป่ะคะคุณผู้ฟัง มันก็เลยแบบ เปิดแล้วมันก็ดูอินไง ฟ้ามันใสๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะคุณผู้ฟังจำเพลงท้องฟ้าได้และอะไรอีกนะคะ ลองบอกกันมาดูก็แล้วกันในช่วงของแต่ละเดือน หรือแต่ในช่วงของความทรงจำที่เราจำได้นะคะ ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งมานะคะอ่ะ อะไรนะ บอกว่า แม่หยกก็ลืม แม่หนูเซ็งมากคืออะไร อ๋อ เซ็งเรื่องภาษีกันน่ะเหรอคะ บางทีคุณผู้ฟังจะคิดว่าอ้อมทำไมคุยอะไรไม่รู้เรื่อง คุณผู้ฟังพูดเรื่องนี้แล้วไปต่อเรื่องนั้นแล้วไปต่อเรื่องโน้น หลายคนก็หลายเรื่องนะคะ ส่งมาทางแอปพลิเคชัน อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าวันหยุดหรือวันไหนคุณอยู่กับเราไปได้ตลอด 24 ชั่วโมงมี EFM อยู่เป็นเพื่อนกับคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับใครที่กำลังเดินทางไปทำบุญ แล้วบอกว่าเอาบุญมาฝากนะคะ ก็อ่ะเรียบร้อยขอบคุณมากๆ คิดว่าน่าจะได้รับ เพราะดูร่างกายจะแข็งแรงขึ้นมาอย่างอัตโนมัติอันนั้นเราพูดถึงเพลงเราจะพูดกันไปเรื่อยๆ แล้วพอช่วง เดือน2เดือน3คือ จากมกรากุมภาใช่ไหมคะมันก็จะมีซ้ำซ้อนเพลงมันก็จะต่อเนื่องกันตอนนั้น คุณผู้ฟังจำน้องอิงได้อยู่แล้วน้องอิงเนี่ยก็จะออกมาเป็นระยะระยะระยะเหมือนกัน และช่วงหนึ่งก็จะมีหนัง One for the Road ถูกไหมคะเราก็จะได้ยินเพลงถ้าเธออยู่บ่อยๆสำหรับสแตมกับน้องวีแล้วมาต่อที่พีพีกับซิงเกิลที่แบบตอนนั้นแบบน่ารักมาเลยนะคะถ้าคุณจำได้เดี๋ยวคุณมาทายกันมันคือเพลงอะไรในไม่ใช่ล่าสุดนะไม่ใช่ไฟบอยนะไม่ใช่นะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งที่เพลงแบบอ่ะปั๊บปุ๊บเราเพิ่งเปิดไปอ้าวปั๊บปึ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บมาอีกแล้วอีกเพลงหนึ่งแล้วก็เป็นเพลงที่แบบหลายคนก็ให้ความเอ็นดูมากเลยนะ จำได้ไหมว่าอ้อมพูดถึงเพลงอะไรอยู่
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ